เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางเจริญนะครับ แล้วก็สวัสดีข้าราชการครู แล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะครับ แล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกๆท่านรวมถึงนักเรียนระดับสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ถึงระดับสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ทุกคนนะครับ ด้วยกระทรวงศึกษาธิการได้เฝ้าระวังการติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 นะครับ อย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการถอดบทเรียนการจัดการเรียนการสอน 5 รูปแบบนะครับ ก็คือ 5 ออนด้วยกัน ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษานะครับ 2564 เพื่อนำไปสู่การกำหนดแนวทางการเปิดภาคเรียนต่อไปนะครับ โดยให้มีความปลอดภัยและก็มีประสิทธิภาพจากการหารือร่วมกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการกับกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็กระทรวงมหาดไทยเบื้องต้นนะครับ มีแนวทางที่ร่วมกันก็คือในการเปิดภาคเรียนที่ 2 นะครับ ปีการศึกษา 2564 มีการฉีดนะครับ มีแผนฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับจำนวน 2 เข็มโดยในเดือนตุลาคม เป็นต้นไปจะเริ่มฉีดให้แก่นักเรียนนักศึกษา ในพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดงเข้มจำนวน 29 จังหวัดก่อนนะครับ แต่ตั้งแต่เป้าหมายให้นักเรียนนะครับ นักศึกษาทุกคนได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 1 อย่างครบถ้วน ซึ่งที่ประชุมสคบนะครับ ได้อนุมัติในหลักการ แล้วก็ได้สั่งการไฟเซอร์ไปแล้วนะครับ ให้แก่นักเรียนนักศึกษาจำนวนกว่า 4.5 ล้านคนนะครับ เพื่อให้ข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป.6 ถึงม.3 ซึ่งเป็นกลุ่มที่จะได้รับวัคซีนในครั้งนี้มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความพร้อมทางโรงเรียนจึงจัดให้มีการประชุมชี้แจง ในหัวข้อเตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียนที่ 2/2564 สถานศึกษาปลอดภัย เด็กได้รับวัคซีนถ้วนหน้าในวันนี้นะครับ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกระผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้เปิดการประชุมและดำเนินการประชุมชี้แจงในลำดับต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะครับคงเสียงชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ทางผมเองนั้นได้มี โอกาสนะครับมาพบกับทุกท่าน นะครับเพื่อที่จะชี้แจงนะครับทำความเข้าใจ เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมการฉีดวัคซีน นะครับให้กับ เด็กนักเรียน นะครับขอแชร์สไลด์นะครับครับทุกท่านเห็นภาพบนหน้าจอนะครับตอนนี้นะครับ
เห็นครับ
สำหรับ เห็นภาพไหมครับ
เห็นครับ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
ครับครับขอบคุณทุกคนมากครับ สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการประชุมชี้แจงนะครับในหัวข้อ การเตรียมความพร้อมนะครับเปิดภาคเรียนที่ 2/2564 สถานศึกษาปลอดภัยนะครับเด็กได้รับวัคซีนถ้วนหน้า นะครับ สำหรับแนวทางนะครับในเรื่องของการเตรียมความพร้อม นะครับในการที่เราจะให้โรงเรียนนั้นปลอดภัยแล้วก็เด็กได้รับวัคซีนนะครับ จากการ ที่ทางผมเองนั้นได้ไปเข้าร่วมประชุมนะครับ แล้วก็ได้สรุปนะครับเป็นแนวทางต่างๆดังนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ คณะกรรมการอาหารและยานะครับอย.กระทรวงสาธารณสุขนะครับ วันนี้นะครับอนุญาตให้วัคซีนไฟเซอร์นะครับฉีดให้กับเยาวชนอายุ 12 ถึง 17 ปี 11 เดือน 29 วัน นะครับหรือ 18 ปีบริบูรณ์ก็ได้ นะครับจะครอบคลุมนะครับนักเรียนนักศึกษา ในช่วง ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 ปวช ปวส หรือเทียบเท่า รวมไปถึงนักเรียนชั้นป.6 บางส่วนนะครับที่มีอายุ 12 ปี นะครับโดยจะเริ่มฉีดตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป ดังนั้นนะครับในส่วนนี้ก็ขอสื่อสารไปยังท่านผู้ปกครองว่า วันนี้ วัคซีนไฟเซอร์นะครับกำลังจะเข้ามา แล้วก็จะนำวัคซีนตัวนี้นะครับฉีดให้กับเด็กๆของเรา โดยผ่านการรับรองแล้วนะครับ จากคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.กระทรวง สาธารณสุขว่ามีความปลอดภัย นะครับอันนี้ผ่านการ รับรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่2นะครับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะครับจะเริ่มฉีดให้กับ นักเรียนนักศึกษา ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือสีแดงเข้ม นะครับณวันนี้29จังหวัด นะครับเพราะฉะนั้นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็จะรวมอยู่ในพื้นที่ส่วนนี้ด้วย นะครับดังนั้นผมถือว่าเป็นโอกาสดี นะครับที่เด็กๆของเรานะครับบุตรหลานของเรา นะครับจะได้รับการฉีดวัคซีน การฉีดวัคซีนนั้น ฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะครับอย่างน้อยเด็กมีภูมิคุ้มกัน นะครับ และจากการที่เราได้ทดลองเรียนในรูปแบบต่างๆมาผอ.เชื่อว่า คุณครูผู้ปกครองและเด็กคงเห็นแล้วว่า ไม่มีการเรียนอะไร ที่ดีไปกว่าการเรียนที่โรงเรียน แต่ณวันนี้นะครับสถานการณ์ของโควิด -19 ยังไม่ปลอดภัย ทำอย่างไร นะครับเราจะทำกันอย่างไรวันนี้ทางกระทรวงศึกษา นะครับก็มีแนวทางออกมาให้เราแล้วว่าวันนี้เราจะหาวัคซีนไฟเซอร์มาฉีดให้กับเด็กๆเพราะฉะนั้นในการฉีดครั้งนี้จึงขอความร่วมมือ ท่านผู้ปกครอง นะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือเด็กๆนะครับไปคิดร่วมกันในครอบครัวว่า ควรหรือไม่ควรอย่างไรที่จะให้บุตรหลานได้ฉีด นะครับแต่จากการที่ผอ.เองคุณครูเอง นะครับของโรงเรียนเราฉีดมานะครับไม่พบผลข้างเคียงใดๆดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการให้ข้อมูลนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ปกครอง กับนักเรียนนั้นไปตัดสินใจด้วยตนเอง นะครับ วันนี้มีโอกาสดีแล้วนะครับคิดไตร่ตรองทบทวนให้ดีนะครับ ต่อไปนะครับในข้อ 3 วันนี้ สถานศึกษาหรือโรงเรียนนั้นมีหน้าที่ ที่จะชี้แจง ท่านผู้ปกครอง นะครับเพื่อ ให้เกิดความเข้าใจ เกี่ยวกับการรับวัคซีน รวมถึงเดี๋ยวจะต้องมีการสำรวจข้อมูล นะครับ มีการที่จะให้ท่านผู้ปกครองนั้น ต้องมาลงชื่อในใบยินยอมให้นักเรียนฉีดวัคซีน นะครับจากนั้นโรงเรียนก็จะรวบรวมจำนวนนะครับผู้ที่จะเข้ารับวัคซีนส่งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดต่อไป นะครับเพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางเราก็ต้องเตรียมการนะครับ ต่อไปนะครับ ในเรื่องที่ 4 นั้น วัคซีนนะครับที่เราจะได้รับมาในครั้งนี้นะครับเพียงพอสำหรับการฉีด2เข็มให้กับนักเรียน นะครับนักเรียน1คนจะได้รับวัคซีน2เข็มนะครับ โดยเข็มแรกนะครับเข็มแรก จะเริ่มฉีดในช่วงของต้นเดือนตุลาคม นะครับแล้วก็จะทิ้งช่วงไป จะไปฉีดอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณสิ้นเดือนตุลาคม เพราะฉะนั้น ถ้า ลูกๆของเราบุตรหลานของเราได้รับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ ก็จะทำให้เรานั้นสามารถเปิดเรียนสำหรับเด็กมัธยมได้ ในวันที่1พฤศจิกายน นะครับก็จะมีความเป็นไปได้ นะครับอันนี้เป็นแผนที่เราวางไว้นะครับ ข้อ 5 ในการฉีดวัคซีนครั้งนี้นะครับจะใช้โรงเรียนเป็นฐานในการฉีดวัคซีน นะครับโดยที่ทางจังหวัดนะครับจะเป็นผู้ออกแบบวางแผนแล้วก็จัดสรรวัคซีน นะครับ เช่นในตำบลชัยราชก็อาจจะมาดูว่าณวันนี้ มี เด็กๆม.1 ถึงม.3 ที่ประสงค์ที่จะฉีดวัคซีนอยู่เท่าไหร่ นะครับจำนวน มากเพียงพอไหม ที่ แต่ละโรงจะฉีดโรงใครโรงมันหรืออาจจะต้องกำหนดจุดโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเป็นจุดฉีดวัคซีนอันนี้จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับการสำรวจข้อมูลตัวเลขของนักเรียนที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนนะครับ ข้อที่6นะครับ อันนี้ฝากสื่อสารนะครับฝากคุณครูฝากท่านผู้ปกครอง แล้วก็ลูกๆนักเรียนทุกคนสื่อสาร ไปยังท่านผู้ปกครองท่านอื่นเพื่อนนักเรียนท่านอื่นว่า นักเรียนที่มีอายุต่ำกว่า12ปี นะครับขณะนี้อยู่ในระหว่างการทดลอง ว่าจะมีผลข้างเคียงหรือไม่ นะครับแต่ว่าเชื่อว่าในอนาคตนะครับ เด็กที่อายุต่ำกว่า12ปีนะครับจะได้รับการฉีดวัคซีนเป็นลำดับต่อไป นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ7นะครับทาง หน่วยงานของเรานะครับก็ขอให้ผอ.โรงเรียนแล้วก็คุณครูนะครับช่วยกันติดตามอาการของเด็กด้วยหลังจากการได้รับการฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแนวทางที่ สรุปมาได้จากการ ร่วมรับฟังการประชุม นะครับ คราวนี้นะครับ ไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์ของการฉีดวัคซีน ไฟเซอร์ให้กับนักเรียนนะครับอันนี้เอามาจากของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็คือว่า 10 ถึง 17 นะครับ โรงเรียนนั้นจะต้อง จัดเตรียมรายชื่อและจำนวนนักเรียนที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีน นะครับ แล้วก็ให้ หน่วยงานของเรานะครับ ซักซ้อมความเข้าใจนะครับในการฉีดวัคซีนแล้วก็ทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองนะครับเราจึงมีการจัดการประชุมวันนี้ นะครับ ต่อมานะครับ 17 ถึง 22 นะครับ โรงเรียนนะครับจัดทำความเข้าใจ นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูล นะครับในการฉีดวัคซีนกับท่านผู้ปกครองกับเด็กๆเดี๋ยวเราจะส่งเป็นคลิปไปให้นะครับทางส่วนกลางนะครับจะมีคลิปสั้นๆนะครับที่จะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมแล้วก็เกิดความ เข้าใจนะครับแล้วก็ มีความเชื่อมั่นว่าการฉีดในครั้งนี้จะมี ความปลอดภัย นะครับต่อไปนะครับ21ถึง24กันยานะครับ โรงเรียนนะครับจะเชิญท่านผู้ปกครองนะครับมาลงนามแจ้งความประสงค์นะครับท่านที่ยินยอมนะครับให้นักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะครับท่านเดี๋ยวเราจะแจ้งวันเวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันไหน นะครับให้ท่านมาที่โรงเรียนเพื่อลงนาม นะครับ ยินยอมให้บุตรหลานนั้นได้รับการฉีดวัคซีนนะครับ25 กันยา นะครับ โรงเรียนจะรวบรวม รายชื่อจำนวน แบบฟอร์มต่างๆใบยินยอมต่างๆนะครับส่งไปที่สำนักงานเขตพื้นที่นะครับเพื่อส่งไปศึกษาธิการจังหวัด นะครับเพื่อนำไปสรุปเป็นภาพรวมของทั้งจังหวัด ของเราต่อไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับ26 กันยานะครับทางศึกษา ธิการจังหวัดนะครับเขตพื้นที่ ก็จะนำจำนวน เด็กๆนะครับที่จะรับการฉีดวัคซีนทั้งหมด ไปประชุมร่วมกับ สาธารณสุขจังหวัดนะครับ ต่อมานะครับ28ถึง30 กันยา สาธารณสุขจังหวัดนะครับจะวางแผนแล้วก็กำหนดเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับเป็นรายโรงเรียน แล้วก็ในวันที่1ตุลานะครับโรงเรียนที่ได้รับการประสานว่าเป็นจุดฉีดวัคซีนนะครับก็เตรียมพร้อมในเรื่องของการจัดสถานที่ และวันที่4ตุลาคมเป็นต้นไปเราจะเริ่มการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียน อันนี้เป็นไทม์ไลน์ คร่าวๆนะครับให้ท่านเห็นว่า นับจากวันนี้เป็นต้นไป จะต้องทำอย่างไรบ้าง นะครับ สุดท้ายนะครับ สิ่งที่โรงเรียนนะครับต้องเตรียมการ ปฏิบัตินะครับอันที่1ประชุมชี้แจงคุณครูผู้ปกครองและนักเรียนให้เกิดความเข้าใจ นะครับ อันที่2นะครับ เดี๋ยวทางโรงเรียนจะแต่งตั้ง คณะทำงานนะครับในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ข้อ3ดำเนินการสำรวจจัดทำข้อมูลต่างๆสำหรับนักเรียนที่ประสงค์จะฉีดวัคซีน โดยความยินยอมของผู้ปกครองนะครับ ข้อ4ถ้าโรงเรียนได้รับการประสานเป็นจุดฉีดวัคซีนนะครับเราก็ต้องมีการจัดเตรียมสถานที่แล้วก็ ขั้นที่5ก็คือว่า เราก็จะเริ่มดำเนินการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่4ตุลาคม2564เป็นต้นไป โดยมีเป้าหมายนะครับคือเปิดเรียนออนไซต์ภาคเรียนที่ 2/2564 ในวันที่1พฤศจิกายน นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดของสิ่งที่ผอ.นะครับจะมาชี้แจงในวันนี้นะครับ ครับเรียนเชิญครูสนต่อได้เลยนะครับ
นะครับในช่วงท้ายนี้มีท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับเรียนเชิญคุณครูพัชระครับ
ครับ
ครับ ในเรื่องของการลงชื่อเพื่อประสงค์ฉีด โรงเรียนสามารถสร้างแบบฟอร์มโดยที่ไม่ให้ผู้ปกครองเดินทางมาพอจะเป็นไปได้ไหมครับ
ในเรื่องของ แบบฟอร์มเนี่ยนะครับสามารถทำได้แต่ว่าในเรื่องของการที่จะต้องเซ็นชื่อครับ จะต้องเป็นลายเซ็นจริงนะครับ ก็เดี๋ยว ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะให้ ฝ่ายงานนะครับเดี๋ยวคงจะต้องมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในจุดนี้ว่าจะทำเป็นแบบฟอร์มให้กรอกผ่านฟอร์มหรือว่า จะต้องมา เขียนนะครับที่ทางเรานะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ครับ ครับมีท่านใดสอบถามเพิ่มีเติมไหมครับ
ม ผู้ปกครองหรือว่านักเรียนท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ สามารถสอบถามได้เลยนะครับจะได้เป็นที่เข้าใจกันในที่ประชุมเลยนะครับ
มีไหมลูกๆนักเรียนมีความกังวลไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่ครับ คืออยากให้ทุกท่านมองนะครับว่า วันนี้เนี่ย มีแต่คนที่จะแย่งกันฉีดวัคซีน นะครับ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะวัคซีนตัวนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าดี อย่างไรนะครับก็มีคนที่มีความต้องการฉีด นะครับ บาง บ้านนี่ถึงขั้นจะต้อง นั่งเครื่องนะครับไปฉีดกันถึงเมืองนอกเลย นะครับแต่ณวันนี้ นะครับ เด็กๆของเรานะครับจะมีโอกาสได้ฉีดวัคซีนที่ดีมีคุณภาพแล้วนะครับผมเชื่อว่า คุณพ่อคุณแม่นะครับท่านผู้ปกครองก็คงจะเห็นว่า วันนี้เอาลูกปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า นะครับเอาลูกปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า นะครับเพราะนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับวันนี้หลังจากเสร็จตรงนี้ท่านไปคุยกัน ในบ้าน นะครับว่าลูกคิดอย่างไร พ่อแม่คิดอย่างไรก็คุยกัน นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็ จะแจ้งนะครับวันที่ จะให้ท่านนั้น มา ให้ความ ยินยอมนะครับในการฉีดตรงนี้นะครับครับครูหลังเชิญครับ
ครับกรณีเด็กที่ฉีดมาแล้ว1เข็มจะต้องลงทะเบียนไปพร้อมกับรอบนี้ไหมเพื่อรับเข็ม2
อ๋อเด็กที่ฉีดมาแล้วก็ต้องไปฉีดให้ครบครับว่าไปฉีดมาจากจุดไหนนะครับสำหรับรอบที่เรากำลังจะเปิดเนี่ยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับจะต้องมีการฉีดเข็ม1เข็ม2นะครับแต่ว่าคนที่อาจจะได้รับมาจากจุดอื่นนะครับ อาจ จะต้องมีการฉีดไข้หรือว่ายังไงก็ให้เป็นไปตามระบบนั้นนะครับตรงนี้นะครับ ครับมีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ ผอ.เชื่อว่าเด็กๆส่วนใหญ่ก็คงจะยังไม่ค่อยได้ฉีดนะ รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ด้วย ก็คงจะได้ฉีดกันน้อยนะครับ
ตามที่นักเรียนได้แจ้งมานะครับ ว่านักเรียนได้รับเข็ม1แล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนไปรับเข็ม2ตามที่นักเรียนได้ฉีดเข็ม1มาเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ครับเพื่อรักษา ให้ลำดับคิวให้กับท่านอื่นต่อไปนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ โอเค
มีผู้ปกครองหรือนักเรียนท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมไหม ครับผมไม่มีแล้วครับคุณสนเชิญได้เลยครับ
ครับก่อนปิดประชุมในวันนี้นะครับกับผม คุณครูสนธยาริมเจริญนะครับ ในนาม ผู้ช่วยกรรมการ กิจการนักเรียนนะครับขอขอบพระคุณ ท่านผู้ปกครองนะครับและนักเรียนแล้วก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่ได้ให้ความกระจ่าง นะครับชี้แจงเป็นแนวทางที่ได้ร่วมกันนะครับระหว่างคุณครูท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับ ในเรื่องของการ เตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนเพื่อการเปิดภาคเรียนที่ปลอดภัยในภาคเรียนที่ 2/2564 แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่เข้าร่วมในประชุมในวันนี้แล้วก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือในการประชุม ในครั้งต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ
มีสอบถามมาเพิ่มครูสน สอบถามว่ายังไงนะ
ที่สอบถามมาเพิ่มนะครับครูคะอายุเท่าไหร่คะที่ต้องฉีดได้ค่ะ
อ๋อ อายุ12ปีขึ้นไปลูก12ถึง18นะอยู่ประมาณช่วงนี้นะ12ถึง18ครับแล้วก็แจ้งข้อมูลอีกอย่างนึงนะครับ
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขครับ
โรงเรียนนะครับโรงเรียนที่จะเปิดได้นะครับ เงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าคุณครูกับนักเรียนในโรงเรียนที่จะเปิด ต้องฉีดได้อย่างน้อย 85% นะครับ เช่นเราจะเปิดสอนในชั้นม.ต้น นะครับแล้วก็คุณครูในชั้นม.ต้นเนี่ย นะครับคุณครูที่ทำงานอยู่ภายในโรงเรียนเนี่ยจะต้องได้รับการฉีดอย่างน้อย 85% นะครับตรงนี้ก็แจ้งให้ทุกท่านทราบไว้ว่าเป็นเกณฑ์ส่วนหนึ่งที่เราจะเปิดโรงเรียนนะครับ ครับครับครูสนเชิญได้เลยครับ
ครับในการประชุมวันนี้ก็ขอจบการประชุมนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้คุณครูต้อมนะครับจะส่งวิดีโอการประชุมครั้งนี้ให้พวกเราทราบอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมหรือมีอะไรที่จะต้องแจ้งพวกเราเป็นการด่วนเราจะแจ้งให้พวกท่านทราบในอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยของสถานศึกษาแล้วก็ความปลอดภัยของ นักเรียนแล้วก็ชุมชนของพวกเรานะครับขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ